ใครกำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่วิวภูเขาแบบสวยๆ ในเขตจังหวัดราชบุรี เรามีแปลงนี้มาแนะนำค่ะ เนื้อที่รวม 609 ไร่ 1 งาน 62 ตารางวา อยู่อำเภอบ้านคา หน้ากว้างติดถนนลาดยาง ยาวเกือบ 2,000 เมตร ติดคลองท่าเคย เห็นน้ำฉ่ำๆกันแบบตลอดปี และยังมีถนนวิ่งได้รอบที่ดินอีกด้วยนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมใช้มีความสะดวกสบาย อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอเพียง 3 กิโล ใกล้แหล่งชุมชนเป็นทำเลที่สวยและลงตัวมากๆ เหมาะกับการทำเกษตร รีสอร์ท โฮมสเตย์ หรือต่อยอดเชิงอสังหาริมทรัพย์ก็จัดว่าดีค่ะ ขายเพียงไร่ละ 250,000 บาทเท่านั้น ราคานี้จากเจ้าของโดยตรง สนใจนัดชมหรือพูดคุยกับเจ้าของ ติดต่อหาเราได้ตามเบอร์โทรและ ID Line ที่ให้ไว้ได้เลยนะจ๊ะ